คือวันนั้นน่ะทุกคนนึกว่าจะขอแต่งอะไรเงี้ยแพน
ค่ะ ค่ะ ยังค่ะ
ทุกคนลุ้น
ณช่วงนี้ก็เราก็รอจังหวะเวลาที่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แจ๊คแต่ว่าคือช่วงนี้พอหลังจากที่เราได้กลับมาทำงานมาอะไรกันก็ค่อนข้างยุ่งกันนิดนึงก็เลยสบายๆกันนะช่วงนี้เดี๋ยวปีหน้าว่ากันอีกทีช่วงนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะพอเรากลับมาช่วงของการทำงานทุกคนก็ต่างคนต่างยุ่งเวลาก็เหมือนเดิมก็มาจัดสรรกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่ามันก็ เขาเรียกว่าไงค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันทุกวันค่ะ
ใช่ไหมเห็นมีการโพสต์
ค่ะ
ค่ะ
พี่หมีโพสต์ครบรอบ10 ปีตัวเราเองก็โพสต์ด้วยเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ค่ะ ค่ะ ก็ครบรอบ10 ปีค่ะก็ดีค่ะ <laughs> ดีผ่านไปเร็วๆค่ะ
ค่ะ คือวันนั้นน่ะทุกคนนึกว่าจะขอแต่งอะไรเงี้ยน้องแพน
ค่ะ ยังค่ะ
ทุกคนลุ้น
จริงๆก็ยังไม่ได้มีอะไรค่ะก็ยังเหมือนเดิมคือณช่วงนี้ก็เราก็รอจังหวะเวลาที่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แจ๊คแต่ว่าคือช่วงนี้พอหลังจากที่เราได้กลับมาทำงานมาอะไรกันก็ค่อนข้างยุ่งกันนิดนึงก็เลยสบายๆกันนะช่วงนี้เดี๋ยวปีหน้าว่ากันอีกทีค่ะ
ค่ะ 10 ปีดีไหมคะดีมาก
10 ปี ดีค่ะดีคือมันก็ ผ่านอะไรมาหลากหลายอย่างอะไรเงี้ยค่ะคือมีทุกมุมทุกแบบไม่ได้เฉพาะแบบ
โอเคเดี๋ยวในส่วนของ backdrop นะคะถ้าสัมภาษณ์พี่แพนเค้กเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราขออนุญาตถ่ายรูปรวมกันก่อน
part แบบโอเคตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็คิดว่ามันก็เป็นช่วงเวลาที่ โอเคอะไรเงี้ยค่ะก็
อืม
นะคะ
ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดี
ค่ะ
ต่อไปค่ะ
คือก่อนหน้านี้แบบว่าเรื่องเลิกแต่งก็มีว่าแบบไปหาดูอะไรเงี้ยค่ะจริงไหมเอ่ย
ค่ะ ค่ะค่ะ ก็มีสอบถามมีดูอยู่ค่ะแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่ารอจังหวะเวลาที่มันเหมาะสมอะไรเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวปีหน้าว่ากันอีกทีหนึ่ง
ปีหน้า
ใช่ค่ะ
แล้วหนูเรียนจบยังคะตอนนี้
จบแล้วค่ะ
จบแล้ว
จบแล้วใช่ค่ะ
จบแล้วตอนนั้นให้สัมภาษณ์ว่าจบแล้วก็เริ่มคิดแล้ว นานมาแล้ว
<laughs> มันก็ต้องรอหมายถึงว่ามีวันมีอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคือเราก็เลยเดี๋ยวดูอย่างที่บอกว่าดูจังหวะเวลาดูสถานการณ์อะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยค่ะพี่แจ๊คค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ ค่ะถือว่าเป็นข่าวดี
ถือว่าให้เป็นเรื่องดีๆทุกวันแล้วกันค่ะ <laughs> ค่ะ
<laughs> ค่ะ อ่ะ
เราได้พูดคุยไปถึงไหนแล้วคะคร่าวๆค่ะพี่แพนเราได้มองไปแบบถึงธีมงานแต่งคร่าวๆหรือยังเอ่ย
จริงๆยังไม่ได้ plan ไปถึงแบบเบอร์นั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเราก็ค่อนข้าง จะว่าชิลก็คือชิลอะก็เลยแบบว่าสบายๆกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็เดี๋ยวอย่างที่บอกว่ารอดูจังหวะเวลาแล้วเดี๋ยวค่อย plan กันต่อว่าจะเป็นยังไงค่ะ
น้องแพนเตรียมแบบต้องสวยทุกวันไหมคะเพราะว่ามันจะต้องมีแบบช็อต
จะมีเซอร์ไพรส์
กลัวเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ้คะ
คุกเข่าโอ
เป็นหน้าสดทุกวันดีกว่า <laughs> เอาเป็นธรรมชาติดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะไม่ได้มี plan อะไรคือจะบอกกันว่าไม่อย่าเซอร์ไพรส์เลยเพราะว่ากลัวตกใจก็เลยเอาเป็นอะไรที่แบบธรรมชาติดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วเราก็10 ปีมันก็หมายถึงว่าได้พูดได้คุยได้อะไรกันต่างๆมันก็เป็นอะไรที่เป็นสบายๆเป็นธรรมชาติของเราดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ แต่สัมภาษณ์ดาราหลายท่านก่อนที่เขาจะโดนคุกเข่าก็พูดอย่างนี้เหมือนกันหมดเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ แต่พอปุ๊บปั๊บก็คือไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะโอเคงั้นเดี๋ยวรอดูค่ะว่า
ไม่รู้ตัวอ๋อ
<laughs> แต่ว่าณตอนนี้คงยังไม่ได้มีอะไรค่ะก็เหมือนเดิม
อืม
เขา
ค่ะ
ค่ะ
ยังดูแลดีเหมือนเดิมนะคะ
เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมช่วงนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าพอเรากลับมาช่วงของการทำงานทุกคนก็ต่างคนต่างยุ่ง
อ่า
เวลาก็เหมือนเดิมก็มาจัดสรรกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่ามันก็ เขาเรียกว่าไงค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันทุกวันค่ะ
อ่ะฝากถึงแฟนๆที่ลุ้นกันหน่อยละกันใช่ค่ะ
ได้ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนจริงๆเพราะว่าตั้งแต่แบบที่คุณแม่สัมภาษณ์ไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็พี่ๆก็มีแบบมีส่งข่าวมีส่งมาแสดงความยินดีมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะอยู่ในสายตาทุกคนตลอดเราก็เดี๋ยวดูจังหวะเวลาที่สมควรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเดี๋ยวเราคงได้ plan กันต่ออีกทีหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวขอถามนิดนึง
เห็นว่าคุณแม่บอกว่าสินสอดไม่ต้องแล้วก็ได้เออ
แม่ <laughs> อันนี้เดี๋ยวเป็นเรื่องในสองครอบครัวกันนะคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> นะคะ
แต่เรื่องจริงๆเป็นฝั่งพี่หมีใช่ไหมคะเห็นว่าเป็นฝั่งพี่หมีเป็นคนดูแลใช่ไหม
ค่ะใช่โดยหลักโดยก็เป็นตรงนั้นแต่ว่าก็เดี๋ยวคงช่วยกันดูอะไรแบบนั้นอีกทีหนึ่งค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่
ค่ะ
ค่ะตาย
ะขอบคุณค่ะ